หากใครที่ต้องการซื้อขาย ไอ ดี FIFA Online สี่ ต้องที่นี่เลย เพจรับซื้อขาย ไอ ดี FIFA สี่ By OAT บริการรับซื้อและขาย ไอ ดี FIFA Online สี่ มีทั้ง M ล้วนทีมพร้อมเล่นของใหม่อัปเดตตลอด ปลอดภัยไม่โกงแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แถมยังมีบริการรับดึงนักเตะขายยากและบริการโอน M อีกด้วย ใครที่สนใจสามารถกดเข้าไปที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยครับผม ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมอยู่กับผม poppulu และเกม FIFA Online สี่ นะครับผมวันนี้ผมเราจะมารีวิวทีมกันนะครับผมเป็น full team เชลซี ยี่สิบสอง UCL กันนะครับนะ ก็บอกเลยว่าทีมนี้เชลซีนะเป็นทีมอังกฤษทีมแรกนะที่เข้ารอบแปดทีมสุดท้ายของยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเลยนะครับนะบอกเลยว่าโหดนะหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ <laughs> โอเคเนาะก็ประมาณนี้นะเดี๋ยวเราไปดูนักเตะในทีมกันดีกว่านะสำหรับ full team เชลซี ยี่สิบสอง UCL นะครับผมไปดูกันไป โอเคก็นี่เลยนะเป็น full team เชลซี ยี่สิบสอง UCL กันนะออกมาเป็นประมาณนี้เลยนะครับกับระบบหลังสามนะ สาม สี่ สอง หนึ่งนะครับประมาณนี้นะโอเคเนาะก็กองหน้านะ เป็นปีแอมริกโอบาเมยังนะจริงๆมันพลังมันดีนะจริงๆคือล่าสุดนี่คือเอาชื่อออกไปแล้วด้วยจาก UCL เนาะแต่ว่าในเกมนี้คือเราก็ยังเล่นได้นะเพราะพลังมันดีนะครับนะสำหรับโอบาเมยังนะครับ ก็ความเร็ว speed ต้นอะไรเยอะอยู่แล้วนะพลังแฝงก็มีหลังเท้ากับชิปเนาะแต่ไม่มีเลี้ยงเร็วแล้วเพราะแก่แล้วด้วยนะแต่ความเร็วยังได้อยู่นะครับเรื่องการจบอะไรยังคมเหมือนเดิมนะหาช่องนะครับ นาโอบาปีนี้ก็ประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน ล้านนะครับ เคมาที่หน้าต่ำสองคนครับเป็นลาฮิมสเตอร์ลิงนะครับกับจอฟิลิกนะจอฟิลิกนี่เอายี่สิบสาม ซี วาย มาเล่นก่อนนะเพราะเดี๋ยวน่าจะอัพยี่สิบสอง ยู เข้ามาอีกทีหนึ่งนะประมาณนั้นนะครับสเตอร์ลิงก็เป็นยี่สิบสอง ยู เนาะก็พลังประมาณนี้แหละจะเป็นสายผิวสายเลี้ยงนะประมาณนั้นสเตอร์ลิงฟิลิกก็พอแบบว่าหน้าต่ำตัวทำเกมได้เนาะ นะครับสเตอร์ลิงพลังแฝงอะไรประมาณนี้นะเฟลิกก็ประมาณนี้เลย ราคาสเตอร์ลิงห้าพันล้านนะเฟลิกหนึ่งหมื่นห้าพันล้านนะยี่สิบสาม ที วาย นะแต่ต้องรอยี่สิบสอง ยู เข้ามาเนาะก็เลยเล่นยี่สิบสาม ที วาย ไปก่อนนะครับ เป็นเสื้อเชลซีด้วยสวยด้วยนะครับเฟลิก มาที่แดนกลางสองคนครับผมเป็น เมเตโอโควาซิตนะกับเอนโซเฟอร์นันเดสนะเป็นยังเป็นเบนฟิก้าอยู่เลยแต่ต้องรออัปเดตนะ อัปเดตน่าจะเปลี่ยนเป็นเชลซีแล้วแล้วน่าจะเปลี่ยนทีมเรียบร้อยนะครับถ้าอัปเดตนะ ก็พลังเป็นประมาณนี้เลยนะทั้งสองคนนะเอนโซก็จ่ายได้ยิงไกลโกงนะ โควาซิตก็ตัวแบบ ห้องเครื่องอ่ะตัววิ่งตัวทำเกมตัววิ่งเล่นเกมรับด้วยแดนกลางนะโควาซิตนะครับ พลังแฝงก็ประมาณนี้เลยนะ เอนโซก็มียิงไกลยิงไกลได้นะเอนโซตัวนี้นะครับราคาโควาซิตอยู่ที่ เจ็ดพัน ล้านเอนโซอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พัน ล้านนะครับ แล้วมาที่วิงแบ็กสองข้างครับผม เป็นเบนชิเวลกับลิสเจมนะครับบอกเลยว่าแผนเนี้ยแผนวิงแบ็กเชลซีปัจจุบันมันก็ต้องวิงแบ็กอะเนาะ แล้วมันเล่นกันดีมากนะสองคนนี้มันเร็วแล้วมันก็เปิดบอลโกงมากเลยนะ นะพลัง stat ความเร็วก็เยอะนะเรื่องการเปิดบอลอะไรพวกนี้นะถือว่าเยอะมากเลยนะเกมรับก็ดีเกมรุกก็ได้นะครับนะ โอเคนะพลังแฝงก็มีเลี้ยงเร็ว early cross เหมือนกันเลยนะครับตั้งก่อนนี้ลิสเจมจะไม่มีเลี้ยงเร็วนะแต่เดี๋ยวนี้คือมีเลี้ยงเร็วแล้วนะก็ถือว่าน่าเล่นขึ้นนะครับ พลังแฝงแบ็กก็จะเป็นประมาณนี้ต้องมี first touch นะวิงแบ็กนะครับจะมี first touch แล้วก็มีเข้าปะทะเล่นเกมรับประมาณนั้นนะ โอเคก็ราคาชิเวลที่ เก้าพัน ล้านนะลิสเจมที่ สองหมื่น ล้านเลยนะครับประมาณนี้ แล้วก็หลังสามคนนะเป็นสองคนก่อนเป็นคูลิบารี่กับโฟฟาน่านะครับ โฟฟาน่านี่คือ stat แค่ร้อยเดียวเองนะเริ่มต้นแต่ว่าเดี๋ยวน่าจะอัพพลังเพิ่มนะเพราะ clean sheet ไปคูลิบารี่ก็เช่นเดียวกันนะครับ นะความเร็วได้ทั้งสองคนแล้วรูปร่างดีด้วยร้อยเก้าสิบประมาณนั้นนะ โอเคเนาะเกมรับความเร็วได้นะครับพลังแฝงก็มี header นะครับโฟฟาน่ามีเข้าปะทะด้วยนะครับ ราคาคูลิบารี่อยู่ที่ แปดพัน ล้านโฟฟาน่านี่ ห้าพัน ล้านเท่านั้นเองนะครับแต่น่าจะอัพพลังด้วยนะโฟฟาน่านะครับ แล้วก็เซนเตอร์อีกหนึ่งคนนะครับเจียโกซิวานะครับ นะก็ stat ประมาณนี้เลยนะเป็นตัวแบบ ตัวเก่าเกมมาตัวแบบนะอยู่ตรงกลางคอยคุมแดนหลังนะประมาณนั้นนะครับเจียโกซิวา นะราคาที่ หนึ่งหมื่นแปดพัน ล้านนะครับผมก็ถือว่าแพงอยู่นะแต่ก็เก่งนะครับใน full เชลซี แล้วก็ผู้รักษาประตูเอดูอาร์เมนดี้นะใช้เมนดี้นี่แหละจริงๆจริงมันเป็นเกป้าไงแต่ว่า เมนดี้น่าจะโอเคกว่าในเกมนะย้ำว่าในเกมชีวิตจริงก็อาจจะเป็นเกป้าก็ได้นะครับ โอเคเนาะเมนดี้ก็ใช้เขามีปีไลท์บวกแปดอยู่แล้วก็เอามาใส่พอดี เอฟ พี ก็จะพอดีเลยนะครับถือว่าสวยเลยนะทีมนี้นะ โอเคเนาะสำรองก็มีเมสันเมาส์นะครับฮาคิมซีเย็ก ใช้ ยี่สิบเอ็ด ยู ไปก่อนนะ ยี่สิบสอง ยู stat กากมาก นะคายฮาร์แบสนะครับอันนี้ก็น่าจะอัพพลังอยู่เพราะยิงไปนะสเตอร์ลิงก็เหมือนกันสเตอร์ลิงก็น่าจะอัพเหมือนกันเพราะยิงไปหนึ่งลูกเหมือนกันนะครับ คอนเนอร์กาลาเกอร์นะเดนิสซากาเลียคูคูเรย่านะครับ เอาไปเล่นวิงแบ็กนะแล้วก็พี่เดฟนะอาร์สเปริเกต้านะประมาณนี้นะครับ สำหรับ full เชลซี ยี่สิบสอง UCL นะก็ถือว่าน่าเล่นนะครับสำหรับแฟนเชลซีนะ โอเคแล้วก็ทีม color เชลซีนะครับ สิบคนนะได้ โอ อาร์ บวกสามพุ่งบอลบวกสามเปิดบอลบวกสามนะแผนวิงแบ็กก็ได้เปิดบอลไปก็ดีนะถือว่าช่วยได้ แล้วก็เชลซียี่สิบเอ็ดอันนี้มันมันเหมือนจะไม่ติดปะ ถ้าติดแปดคนมันมันได้กี่คนเองอะหนึ่งสองสามสี่สี่คนเองเหรอ ห้าคน อ๋อตัวอื่นบางทียังไม่ติดยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองเนาะประมาณนั้น ก็เลยยังไม่ติดนะถ้าติดแปดคนจะได้ยืนตำแหน่งบวกสามเข้าสกัดบวกสามประกอบตัวบวกสองแล้วก็ความเร็วบวกสองด้วยนะโอ้โหถือว่าดีเลยนะถ้าได้ติดแปดคนครบนะครับประมาณนั้น เพราะตอนนี้มันติดไปประมาณห้าคน หนึ่งสองสามสี่ห้าคนเองนะครับ ประมาณนี้นะก็เดี๋ยวไปดูแท็กติกทีมกัน แผนหลังสามก็จะเป็นประมาณนี้นะใช้แท็กติกประมาณนี้เลย แท็กติกนักเตะนะครับก็จะเป็น แอล เอฟ กับ อาร์ เอฟ ก็จะเป็นขึ้นไปหน่อยนะโอบาแล้วก็วิงแบ็กนี่ขึ้นสามลงสามเหมือนเดิมนะโคตรชอบนะแผนที่เป็นวิงแบ็กเพราะมันเติมเกมดีชอบแบ็กที่แบบพอมองปุ๊บแบ็ก วิ่งขึ้นมาแล้วตักให้แบ็กวิ่งอย่างเงี้ยโอ้โหโคตรชอบเลยนะครับ กลางก็จะเป็นขึ้นสองเอ้ยขึ้นสามลงสามนะขึ้นมาเล่นเกมรับเอ้ยขึ้นไปเล่นเกมลุกแล้วก็ลงมาเล่นเกมรับด้วยนะประมาณนี้นะครับ โอเคเนาะ นะครับผมแล้วก็บทบาทนักเตะ กัปตันทีมก็ทีโก้ซิวาอยู่แล้วนะ ลูกโทษก็เอาโอบามายังไปแล้วก็เตะมุมทางซ้ายทางขวาก็แบ็กสองข้างไปเปิดเลยแล้วกันคิวเวลลิสเจมนะครับ ฟรีคิกก็คิวเวลกับลิสเจมเหมือนกันนะแบ็กนี่ตัว set piece <laughs> นะครับ โอเคเนาะก็เดี๋ยวไปดูไฮไลท์การทำประตูของ full team เชลซี ยี่สิบสอง ยู กันนะว่าจะโหดจะโกงขนาดไหนกับแผนวิงแบ็กนะครับผม ไปดูกันปะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ไฮไลท์การทำประตูของ full team เชลซี ยี่สิบสอง UCL กันนะครับนะช็อตนี้ก็ขึ้นเกมมาครับ เตียโกซิวาชิงกันกับเอนโซเฟร์นันเดส และทำช่องมาแล้วครับเจ้าเฟลิกจ่าย killer pass ลูกนี้หลุดมาแล้วก็โลเข้าไปครับผมนะลูกนี้ไม่ได้โลนี่มา <laughs> นะเจ้าเฟลิกนะอันนี้คือคลิปนี้คืออัดไว้นานแล้วนะครับนะโอ้โหก็ ไม่มีเวลาลงสักทีนะก็เพิ่งมาว่างมาทำนะครับนะคลิปนี้สำหรับ full เชลซี ยี่สิบสอง ยู เนาะตอนนี้คือภาพนี่คืออัพเป็นแบบปัจจุบันเรียบร้อยอัปเดตนักเตะอะไรเลยอันนี้อัดก่อนอัปเดตนักเตะอีกนะครับนะ พวกเอนโซนี่คือหน้าเหมือนไปหมดแล้วภาพเหมือนไปหมดแล้วนะครับนะย้ายทีมเรียบร้อยนะครับ โอเคเนาะ ช็อตนี้ครับเอนโซเฟร์นันเดสชิงการโอบาเบยังเอนโซยิงตรงนี้ติดเซฟครับผมนะก็ได้เตะมุมไปช็อตนี้ นะครับ ริสเจม ริสเจมปีนี้คือเร็วขึ้นกว่าเดิมมากเลยนะเท่าที่เคยเล่นมานะปีนี้แม่งโคตรเร็วเลยเปิดมาตรงนี้มงไปยังไงไม่ได้ครับแล้วก็ยังได้ที่คูลิบารี่มาให้โอบาโลเข้าไปครับผมนะยืนรอนิ่มๆเลยนะโอบาไม่ยังนะครับผม โอ้โหคือชีวิตจริงเขาอาจจะแบบไม่ได้อยู่ในทีมแล้วแต่ว่าในเกมนี่คือยังยังเก่งอยู่นะเล่นได้เลยนะฟูเชลซีนะครับนะ ตอนนี้เปิดลูกสูตรมาครับตั้งให้เทโกซิวาโลเข้าไปครับผมนะตรงนี้ง่ายๆเลยนะครับลูกสูตร ให้คนหนึ่งมารับบอลนะแล้วก็ยัดเข้าในเร็วเลยนะครับโอ้โหแล้วก็โลได้นิ่มๆตอนนี้ครับชีเวล เป็นชีเวลแผนวิงแบ็กนี่คือชอบอย่างหนึ่งตรงที่แบ็กแม่งเติมดีนะครับหนุกนะครับ เอนโซฟาร์นันเดสวางนี่เลยครับเห็นลิสเจมขึ้นมาแล้วยังไงยังตั้งมาที่โคสิตได้ โอบามายังต่อให้สเตอร์ลิงแล้วมาที่โอบาก็นอนสไลด์เข้าไปครับผมนะโอ้โห การทำช่องคือยังดีเหมือนเดิมนะโอบาเมยังยี่สิบสองยูนะครับ เอาเรื่องเลยนะโอ้แต่เสียดายชีวิตจริงเหมือนกันนะที่แบบว่าไม่ได้อยู่ในทีมยูฟ่าแล้วนะครับ นะก็ช็อตนี้ครับขึ้นมาครับกาลาเกอร์ กาลาเกอร์หาเพื่อนวิงแบ็กไม่เติมบางช็อตมันจะไม่เติมนะแล้วก็มาแล้วครับชีเวล ชีเวลมีพื้นที่ขอซัดหนึ่งทีฉลับแล้วก็โอ้โหเสียบคานเข้าไปเลยนะครับผมโอ้โหสวยงามครับเบนชีเวลลูกนี้ ไม่ใช่ตัวยิงไกลนะแต่ลูกนี้ก็ลองยิงดูแล้วมันฟุกเข้านะครับโอ้โหฉลับขาแล้วฮุบลงพอดี นะครับผม แล้วช็อตนี้มาที่เอนโซฟาร์นันเดส มาที่โอบาแตะลูกนี้หลุดเลยครับมีความเร็วแล้วก็ปั่นเข้าไปนิ่มๆครับผมโอบาไปอย่างแค่ แตะหนีนี่คือหลุดไปเลยนะโอ้โหมันก็ยังเร็วอยู่นะสำหรับโอบานะ ไฮไลท์ที่โอบาจะเยอะเพราะมันเก่งจริงนะครับนะใน ฟูเชลซีปัจจุบันนะครับผม แตะทีนี่คือหนีไปเลยนะ แล้วตอนนี้เจ้าเฟลิก มาที่โควาซิช มาที่สเตอร์ลิงมารับบอล เจ้าฟิลิกแล้วชิงต่อมาที่โอบาทำช่องตรงนี้ก็ปั่นเข้าไปครับนิ่มๆเลยนะโอ้โหโอบาเมยังเนี่ยมันยิงเยอะมากเลยนะเว้ย อันนี้ไฮไลท์ก็คืออัดไว้นานแล้วเหมือนกันนะแต่คือมันก็เก่งนะครับนะโอบาเมยังนะครับ โอ้โหก็เสียดายที่ปัจจุบันรายชื่อคือไม่อยู่ในทีมแล้วนะครับในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะ นะครับผม ตอนนี้จ่ายฉลับออกมาครับที่ลิสเจม ริสเจมกระชากไปลิสเจมล็อกตัดหลังเลยครับหลุดไปแล้วครับ ลิสเจมไหลต่อเฟลิกต่อมาที่สเตอร์ลิงก็โลไดเข้าไปครับผมนะ โอ้โหพื้นที่ตัวในกรอบตามมาเยอะเลยก็โลนิ่มๆเลยนะครับสเตอร์ลิงนะครับ เมื่อกี้คือช็อตเมื่อกี้คือลิสเจมคือลากขึ้นมาโอ้ตะลุยขึ้นมาคนเดียวเลยแม่งโคตรสุดเลยนะ นะครับแล้วช็อตนี้อีกฝั่งขึ้นมายังไงวนหาช่องอยู่ ลอฟตัสชีกจิ้มได้ครับแต่ยังยังได้อยู่ช็อตสอง อ้าวแล้วก็ลากไปเข้าเสีย ยังไงโฟฟาน่าจิ้มมาแล้วช็อตสวนมาแล้วครับฮาแวตมาให้ซีเย็กซีเย็กไปแล้วหลุดเลยครับ ฮาคิมซีเย็กหลุดมาดวลเดี่ยวก็จิ้มหัวเกือกเข้าไปครับผมนะโอ้โหฮาคิมซีเย็ก ก็ถือว่ายังใช้ได้แล้วแต่นี้เป็นซีเย็กยี่สิบเอ็ด ยู นะยี่สิบสอง ยู พลังกากมากไม่ไหว นะก็เลยเล่นยี่สิบเอ็ด ยู ไปก่อนนะครับก็เล่นได้เหมือนกันนะครับผม UCL เหมือนกันเนาะ นะครับ แล้วช็อตนี้ช็อตสุดท้ายแล้วครับ มาที่ลอฟตัสชิก เอนโซเฟอร์นันเดสมาให้คูคูเรย่าครับอันนี้ไปเล่นวิงแบ็กชีวิตจริงมันไม่ได้เล่นวิงแบ็กนะมันเล่นหลังสามนะครับ ย้อนมาที่ลอฟตัสชิกขึ้นมาแล้วครับต่อบอลขึ้นมาทางลิสเจมครับเปิดทัดไปแล้วโยกโค้งๆเข้าหัวใครฮาแวตเรียบร้อยเลยครับผมนะสวยงามเลยลูกนี้ นะครับผมก็ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับไฮไลท์การทำประตูของ full team เชลซี ยี่สิบสอง UCL นะครับก็เป็นทีมที่ชอบทีมหนึ่งนะเพราะว่ามันมีเป็นแผนวิงแบ็กนะแบ็กสองข้างคิวเวลลิสเจมนี่คือเติมเกมมันมากนะครับนะชอบทีมที่เป็นมีวิงแบ็กเพราะมันเติมหนุกเนาะอย่างพวกเชลซีอินเตอร์อะไรพวกนั้นนะครับนะ โอเคเนาะก็ใครชอบใจการรีวิวทีมแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับนะ แล้วเจอกันคลิปต่อไปครับผม bye bye ครับ
Upside down.